คือถ้ามาวัดสแกคือจุดที่สองที่ญาติโยมเขานิยมไปก็คือกุฏิหลวงปู่ดู่ เป็นสถานที่ที่หลวงปู่ดู่จำวัด และมรณภาพที่กุฏิหลังนั้น เป็นศูนย์รวมใจของญาติโยมทุกคนเวลามาวัดสแก สังเกตได้คือกลางวันก็จะมีคนเดินทางมากราบไหว้กันเยอะ พอตกเวลาหลังสี่โมงเย็นเนี่ยจะมีญาติโยมที่เลิกงาน มานั่งปฏิบัติธรรมถวายหลวงปู่กันเยอะมาทุกวันก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยก็มีมาตลอด บางคนมีความทุกข์ก็จะมานั่งมองหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ดู่ แล้วก็เขามีคนเคยบอกว่าเขานั่งเล่าความทุกข์ของเขาให้หลวงปู่ดู่ฟัง พอผ่านไปสักวันสองวันเนี่ยสิ่งที่เขาทุกข์หรือกังวลต่างๆ สามารถแก้ไขได้ เขาก็เลยเกิดความเชื่อว่าไม่ว่าจะมีทุกข์หรือมีสุขก็ตามเขาจึงนิยมมามาหาหลวงปู่ มาเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง สังเกตถ้าเย็นๆจะเห็นได้ชัดเจน เราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ยันถึงหนึ่งทุ่มตรงของทุกวัน ให้ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือจะมา เล่าความทุกข์ให้หลวงปู่ฟังก็ได้ ก็มี ที่กุฏิเก่าของหลวงปู่ดู่ประดิษฐานก็คือมีหนึ่งก็คือมีพระพุทธเจ้าหลายๆองค์ที่หลวงปู่ดู่ท่านสร้างเอาไว้ในใน อยู่ที่เราเห็นที่หน้ากุฏิหลวงปู่ดู่แล้วก็สองก็คือ มีพระเหนือพรหมองค์ใหญ่ ก็คือหลวงปู่ดู่ได้ฐานจิตไว้ พระเหนือพรหมองค์นี้ก็คือมาจาก พระพรหมในในพาปางพาหุง ที่ว่าพระพุทธเจ้าชนะพระพรหม ก็คือเป็นอีกองค์หนึ่งที่ญาติโยมทุกคนเขาจะมากราบถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสแก พระพรหมในกุฏิหลวงปู่ดู่ มีเรื่องเล่าว่าสมัยก่อนเขาประดิษฐานไว้ในหอสวดมนต์ คราวนี้การยกไปไว้หน้ากุฏิหลวงปู่ เพราะว่าหลักคนผู้ชายแข็งแรงจำนวนหลายคน ไม่สามารถยกขึ้นได้ หลวงปู่ดู่เห็นอย่างนั้นเลยท่านต้องมายกเอง พอหลวงปู่ดู่ท่านมาจับที่องค์พระพรหม ทำให้องค์พระพรหมเหมือนเบาขึ้น รู้สึกถึงยกพระพรหมมาประดิษฐานที่หน้ากุฏิหลวงปู่ดู่ได้ ก็เลยเป็นสิ่งอัศจรรย์ใจว่า ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ดู่ทำให้พระพรหมลอยได้นอกจากพระพรหมแล้วก็ยังมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทวดซึ่งประดิษฐานคู่กับหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ดู่ไว้ในกุฏิท่านเพราะว่า หลวงปู่ดู่ท่านนับถือหลวงปู่ทวดเป็นครูบาอาจารย์ เราก็เลยมีการจัดสร้างรูปหลวงปู่ทวดเอาไว้ในกุฏิท่านด้วย เพื่อให้ญาติโยมสักการะหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทวดจัดสร้างที่หลัง หลวงปู่ดู่หลายปี มีญาติโยมผู้ศรัทธาเขาสร้างมาถวาย เราก็เห็นว่าเหมาะสมจึงเอาตั้งไว้ตรงนั้นหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ดู่น่าจะสร้างหลังหลวงปู่ดู่มรณภาพแล้ว เห็นเขาว่าบรรจุ อังคารธาตุหลวงปู่ดู่ไว้ในหุ่นขี้ผึ้ง ส่วนเกศาของหุ่นขี้ผึ้งก็คือเป็นเส้นผมหลวงปู่ดู่แท้ๆ ที่เขาใช้วิธีการทอในยุคก่อน เลยเหมือนกับหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ดู่ท่านมีชีวิตจริง เวลาเรามีทุกข์มีปัญหาอะไรไปมองเนี่ย เราเหมือนกับมีสายตาที่เมตตาส่องดูเราอยู่ คือพอเราพอด้านหน้ากุฏิหลวงปู่จะมีมุมที่หลวงปู่ดู่ท่านสรงน้ำอยู่ แล้วก็โอ่งที่ตั้งอยู่ข้างรูปภาพนั่นคือเป็นโอ่งแท้ๆที่หลวงปู่ดู่ท่านสรงน้ำในยุคก่อน ก็คืออนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นเหมือนกับว่า เป็นสถานที่ที่หลวงปู่ใช้งานอยู่แล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ และอีกอย่างก็คือบริเวณข้างหลวงปู่กุฏิหลวงปู่จะมีจะมีแท้งน้ำมนต์ ซึ่งเป็นน้ำมนต์ของสองครูบาอาจารย์ก็คือมีของหลวงปู่ดู่ส่วนหนึ่งแล้วก็หลวงพ่อเกษม แล้วก็น้ำมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประเทศในประเทศไทยมารวมไว้ตรงนั้น ก็เลยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาญาติโยมมาวัดสะแกก็คือจะมาขอน้ำมนต์ตรงนั้นไปใช้อยู่ประจำทางวัดก็เลี้ยงหัวเชื้อน้ำมนต์เอาไว้ ก็เลยมีตลอดเวลา